แต่สิ่งที่มันตัดสินระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลนอกจากวิธีการเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการเข้าทำนะครับคือวิธีการเข้าทำของแมนยูมันดูหวังผลยากผมพูดจริงๆมันดูหวังผลยากวิธีเข้าทำของแมนยูหนึ่งแบ็คเติมเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ cross เข้าไปนะครับ cross เสร็จปุ๊บตัวข้างในเหลืออยู่ตัวเดียวคือเซิร์กซีมีตัวเดียวแล้วก็มีแรดฟอร์ดอยู่เสา2ใช่ไหมกานาโชก็วิ่งประคองเสาแรกซึ่งไปเจอกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งเขาไม่ได้ดันสูงผมว่าจริงๆอาร์เน่สล็อตยังทำการบ้านกับแมนยูมาดีกว่าที่แมนยูทำกับลิเวอร์พูลคือเขากลัวเกมสวนกลับถูกไหมกองหลังไม่ดันสูงโรเบอร์สันแม่งไม่ดันเลยไม่ขึ้นเลยเห็นปะนะครับสังเกตไหม cross ไปยังไงก็เจอฟานไดยังไงก็เจอโคนาเต้ขนาดในช่วงท้ายๆเกมที่ลิเวอร์พูลผ่อนแล้วแล้วแมนยูได้มีโอกาสบ้างเราสังเกตไหมไม่มีพื้นที่ว่างนะในแผงหลังของลิเวอร์พูลเลยนะครับเซนเตอร์ลิเวอร์พูลยืนประจำที่ใช่ไหมกองกลางลงมาช่วยอีกมันยังดูแน่นอยู่เลยมันทำให้วิธีการเข้าทำของแมนยูมันทำได้ลำบากแล้วบวกกับแมนยูมันไม่มีวิธีการเข้าทำที่มันดูพิเศษที่มันจะหาช่องได้สร้างโอกาสที่มัน XG สูงๆได้นะครับมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่าเอริกเทนฮากไม่รู้เพราะอะไรถึงมาเล่นแบบนี้ก็บังเกิดขึ้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเกม pressing เขาดีอยู่แล้วถูกไหมลิเวอร์พูลเลือกอาร์เน่สล็อตมาเพราะเขาขึ้นชื่อเรื่อง pressing อยู่แล้วอาร์เน่สล็อตตอนคุมเฟเยนูร์ดเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ใช่ทีมที่ pressing แย่งบอลได้เยอะที่สุดนะเป็น PSV Eindhoven นะที่ pressing แย่งบอลได้เยอะที่สุดแต่ว่าลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตเป็นทีมที่ pressing แย่งบอลมาได้แล้วได้จบสกอร์เยอะที่สุดเข้าใจไหมแล้วเป็นประตูเยอะที่สุดแล้วจบสกอร์เป็นประตูเยอะที่สุดในลีกก็ควรจะรู้แล้วว่าจุดเด่นเขาคืออะไรเข้าใจไหมนะครับทีมที่ pressing แย่งบอลมาแล้วได้โอกาสยิงเยอะที่สุดคือ PSV Eindhoven นะครับแต่ทีมที่ pressing แย่งบอลมาแล้วสร้างโอกาสยิงและเป็นประตูเยอะที่สุดก็คือเฟเยนูร์ดของอาร์เน่สล็อตเพราะฉะนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากซึ่งรู้จักอาร์เน่สล็อตอย่างดีเคยเจอกันที่ฮอลแลนด์มาแล้วเนี่ยบวกกับก็รู้ว่าทีมตัวเองเนี่ยมันไม่ได้บิวอัพบอลดีจ่ายบอลยังเสียกันอยู่เลยถูกไหมดันเลือกมาเล่นเกมบิวอัพสู้กับเขาถามว่าคาเซมิโร่ผิดพลาดไหมถูกต้องแต่คนที่ทำให้คาเซมิโร่มันเป็นแบบนี้มันก็คือเอริกเทนฮากนะถูกไหมเพราะอะไรพอครึ่งหลังเนี่ยคุณก็แค่เปลี่ยนตัวจากคาเซมิโร่มาเป็นไมนูทำตรงนี้แทนแม่งก็โดนอยู่ดีอ่ะจริงไหมถ้าบอกเป็นความผิดพลาดส่วนตัวแปลว่าคุณต้องมีคนที่เล่นแบบนี้ได้ดีแล้ววันนั้นน่ะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดทำให้ไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนแล้วก็โดนแต่ครูทีมคุณมันไม่มีแบบนั้นแต่คุณฝืนจะเล่นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยโดนไงถูกไหมครับคุณใช้คาเซก็โดนครึ่งหลังคุณใช้ไมนูก็โดน3ลูกเนี่ยแบบเดียวกันหมดเลยแปลว่าอะไรแปลว่าคุณฝืนมาเล่นแบบนี้เองนะครับจริงๆเป็นแพ้เลยแหละคาเซกับไมนูอ่ะแต่คาเซอาจจะหนักหน่อยนะครับผมว่าคาเซมิโร่เกมแรกอ่ะเล่นดีมากนะครับคาเซมิโร่เป็นตัวจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลสูงหน่อยโอเคถ้าเราจำนัดแรกได้ไหมนัดเปิดสนามแมนยูที่เจอฟูลแลมอ่ะนะครับคาเซมิโร่ดันสูงหน่อยเป็นตัวออกบอลใช่ไหมยังทำชิ่งยังจ่ายทะลุให้บูโน่ยังมีหลุดมายิงไกลตั้งหลายลูกนะครับแล้วให้ไมนูยืนต่ำเป็นตัวกวาดบอลโอเควันนี้อยู่ดีๆเป็นนึกไงสลับไม่รู้นะครับเอาคาเซมิโร่ยืนต่ำสุดเป็นตัวขึ้นบอลนะครับแล้วก็ ให้คอบบี้ไมนูไปทำเกมสูงนะครับไปเลี้ยงหลบลิเวอร์พูลนะก็หลบไม่ค่อยได้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยสัญญาณมันมาตั้งแต่ก่อนจะเสียประตู 1-0 แล้วนะเพราะมันเสียบอลตรงกลางกันเยอะจัดเลยนะแค่ลิเวอร์พูลยังจบไม่ได้เฉยๆนะแค่ลิซานโดกับมาไทเดลิกมันช่วยอยู่นะมันเสียบอลตรงกลางเยอะมากนะครับเจอเขาเข้ามาบีบ 2-3 ตัวเสียแล้วนะเจอเขาเข้ามาบีบนิดนึงแม่งจ่ายเสียใช่ไหมบอลเริ่มไม่ไปถึงปีกแล้วเซิร์กซีเริ่มเงียบแล้วบูโน่เริ่มเงียบแรดฟอร์ดกานาโชเริ่มหายแล้วก็แม่งไม่ค่อยลงมาช่วยแบ็คนะแรดฟอร์ดกานาโชเนี่ยนะครับขนาดไม่ได้เล่นสวนนะใช่ไหมเริ่มหายไปเรื่อยๆจากต้นเกมพอมีบทบาทอะมาสลาอุยกับดาโลเติมมาเด่นเลยกานาโชแรดฟอร์ดพอมีบทบาทใช่ไหมเซิร์กซียังลงมาต่อบอลกับบูโน่อยู่เลยนะครับแม่งเริ่มหายเพราะอะไรเพราะกลางมันสู้ไม่ได้นะครับแม่งต้องรู้แล้วว่าเอ้ยมันเริ่มทำแม่งแล้วกลางมันขึ้นบอลไม่ได้แล้วนะครับพอกลางขึ้นบอลไม่ได้เนี่ยถามว่าลิเวอร์พูลจริงๆจุดอ่อนของลิเวอร์พูลคือมิดฟิลด์ตัวรับเขาไม่มีที่สเปคอาร์เน่สล็อตถูกไหมเพราะไลอันกาเวนแบกเนี่ยเล่นเกมรับไม่ดีนะครับแต่จุดเด่นเขาคือการจ่ายบอลจากการพลิกบอลการกระชากบอลขึ้นหน้าการ carry บอลการพลิกหลบนะครับสล็อตมันทำไงรู้ป่ะแม่งเอา แม็กอลิสเตอร์แม่งมาไล่แทนตัดบอลได้แม่งโคตรเยอะเลยนะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับสังเกตไหมวันนี้คนที่ตัดบอลตรงกลางได้เยอะแม่งคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะไม่ใช่กาเวนแบกนะกาเวนแบกแม่งทำหน้าที่แม่งบิ้วบอลจากแดนหลังขึ้นมากับพอตัดบอลได้แล้วไอ้แม็กอลิสเตอร์จ่ายออกกาเวนแบกแม่งเลือกจิ้มเลยจะไปดีอาร์หรือจะไปซาร่าหรือจะอาโนใช่ไหมคือเขายังรู้อะว่าแบบเฮ้ยกาเวนแบกแม่งจุดอ่อนคือการเล่นเกมรับอะแม่งเอาแม็กลิสเตอร์มาทำแทนอะแม็กลิสเตอร์แม่งไม่มีบทบาทในการจ่ายบอลเลยวันนี้แทบไม่มีแต่แย่งบอลได้แม่งโคตรเยอะทางนั้นที่จริงๆแม็กลิสเตอร์เนี่ยไอตอนที่มันเล่นฤดูกาลที่แล้วอะยังเข้าบอลฉงฉางเลยนะครับเหมือนเขาแบบปั้นแม็กลิสเตอร์ทำบทบาทนี้เลยเพื่อมาปิดจุดอ่อนของกาเวนแบกเราจะเห็นแม็กลิสเตอร์แม่งแย่งบอลได้ตลอดตัดบอลได้ตลอด intercept บอลได้ตลอดนะครับทีนี้เกมมันก็เลยเป็นลิเวอร์พูลตัดได้ตัดได้แล้วนะครับแล้วสุดท้ายก็มาได้ประตูนำจนได้นะครับจากช็อตที่คาเซมิโร่จ่ายบอลไม่ดีนะครับจะจ่ายบอลออกไปทางด้านซ้ายแล้วไปโดนกาเวนแบก intercept ได้แล้วก็ไหลไปให้โมซาร่าซึ่งมันไม่ควรจะใช้คาเซมิโร่บิวบอลอยู่แล้วนะครับคุณไดมอนด์เมดบอกกลางลิเวอร์พูลเล่นดีเกินคาดอารมณ์ดีเลยขอบคุณมากนะครับผมว่าไม่เกินคาดผมว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ3นัดที่ผ่านมากลางลิเวอร์พูลดีมากยกเว้นครึ่งแรกกับอิปสวิชนะครับแล้วมันเป็นจังหวะที่อย่างที่บอกคือแมนยูวันนี้ไอคนที่ทำเกมได้ดีครึ่งแรกมันคือแบ็คสองข้างถูกไหมแม่งกำลังจะโถมขึ้นไปเลยนะครับกำลังจะเตรียมเซตเกมบุกแล้วพอโดนตัดได้มันโดนย้อนทางก็เสร็จดิใช่ไหมครับกาเวนแบกก็เลือกจ่ายออกขวาซาร่าแล้วซาร่าก็ซาร่าคือซาร่าแม่งก็เห็นแล้วหลังแมนยูแม่งเหลืออยู่2ตัวแล้วโทษกองหลังก็ไม่ได้เพราะแม่งโดนย้อนทางเร็วนะครับโซโบสไลแม่งเติมขึ้นมาแล้วก็ดีอาร์เติมขึ้นมาใช่ไหมแม่งยังไม่ทันประกบตัวเลยซาร่าแม่งมองเห็นแล้วก็โยนข้ามมาเสาไกลนะครับหม่งโล่งๆเลยดีนะเนี่ยโชคดีที่โซโบสไลดีอาร์แม่งไม่แย่งกันหม่งนะครับถ้าแย่งกันหม่งอาจจะไม่ได้ประตูนะครับก็เลยได้ประตูนำ 1-0 1-0 เสร็จปุ๊บอ่ะเกมก็เสร็จลิเวอร์พูลเลยนะครับแมนยูก็ยังพยายามบิวอัพเหมือนเดิมนะครับลูกนี้เหมือนกับคาเซมิโร่ได้บอลนะเหมือนกับลิเวอร์พูลบุกไปแล้วเสียบอลในแดนหน้านะครับแล้วคาเซมิโร่ได้บอลแล้วก็มัวช้านะครับหลุยส์ดิอาร์ก็มาแย่จากข้างหลังไม่ฟาวอยู่แล้ว เขาแย่โดนบอลนะครับแย่เสร็จก็จ่ายออกขวาให้ซาร่าอีกแล้วนะครับแล้วซาร่ามันก็ซาร่าคือซาร่านะครับจ่ายดีด้วยนะครับจ่ายกลับเข้ามาแล้วดิอาร์ก็ยิงดีเล็งยิงเลียดนะครับเข้ามุมซ้ายมือของโอนาน่าและยิงเป็นลูกยิงที่เป็นลูกที่โอนาน่ารับไม่ค่อยเก่งด้วยนะไอ้ลูกพุ่งเลียดกับพื้นเงี้ยไม่เลียดมากอ่ะแต่ว่าแบบมุมต่ำอ่ะเลียดต่ำๆลอยพื้นหน่อยนึงเนี่ยก็ 2-0 จบครึ่งแรกเละนะครับสู้ได้อยู่ 20-30 นาทีแรกนะครับสู้ได้เนี่ยแค่พอสูสีนะแต่หลังจากนั้นนี่เขาถล่มยับเลยเขาเหนือกว่ายับเลยนะครับเพราะวิธีการเล่นมันผิดตั้งแต่แรกครึ่งหลังเริ่มมานะครับก็มีการเปลี่ยนตัวเอาคาเซมิโร่ออกเอาโทบี้คอริเยอร์ลงมานะครับซึ่งโทบี้คอริเยอร์เราเห็นอุ่นเครื่องเยอะก็จริงแต่แม่งไม่เคยลงเล่นพรีเมียร์ลีกสักนัดเลยนะฤดูกาลนี้นะครับผมก็คิดแล้วว่าจะแก้มันยังไงนะครับจะเอายังไงวะปรากฏเล่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเอาคอริเยอร์ขึ้นไปเล่นตัวบนนะครับแล้วใช้คอบบี้ไมนูมาทำหน้าที่แทนคาเซมิโร่มาขึ้นบอลแทนนะครับแต่แล้วก็มาเสียประตูจนได้นะครับจากรูปแบบเดิมนั่นคือคอบบี้ไมนูก็พลาดอีกแล้วพลาดแบบคาเซมิโร่เป๊ะเลยนะครับช้านะครับเพื่อนบิวอัพขึ้นมาช้าแล้วแม็กลิสเตอร์มันบีบเข้ามาแย่งบอลได้นะครับแย่งบอลเสร็จปุ๊บก็จ่ายออกไปที่โซบอสไลน์นะครับแล้วก็จ่ายออกขวาให้ซาร่ายิงเข้าไป3-0นะครับแล้วก็ทำท่านี้นะครับนึกว่าแดเมียนพรีสถูกไหมถ้ามันผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยมันก็ผิดพลาดส่วนบุคคลจริงๆอ่ะแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าทีมคุณมันเล่นแบบนี้ไม่ได้คุณยังจะดื้อเล่นแบบนี้ทำไมคุณก็แค่เอาคนใหม่มาผิดพลาดในวิธีการแบบเดิมอ่ะใช่ไหมตอนแรกอ่ะผมสารภาพเลยก่อนเกมอ่ะผมคิดว่าแม่งจะมาเล่น transition รับสวนกลับเหมือนที่เจอครอปอ่ะนะครับและลิเวอร์พูลอ่ะฟอร์มมันกำลังมาชนะมา 3-0 3-0 มา2นัดใช่ไหมก่อนหน้านี้ตอนแรกอ่ะมันน่าจะมีมุมออกเสมอได้นะแต่ลิเวอร์พูลอาจจะชนะเฉือนหน่อยเพราะว่าถ้าแมนยูมันป้องกันเต็มที่อ่ะนะครับมันก็เหนียวอยู่นะแล้วมันสวนกลับอ่ะใช่ไหมนะครับถ้าลิเวอร์พูลเจาะไม่ได้ก็มีอาจจะเสมอถ้าแผนแตกก็อาจจะซวยหน่อยนะครับและลิเวอร์พูลก็จะเล่นประคองไปเพราะอ่ะก็ระแวงโดนสวนถูกป่ะนะครับอันนี้คุณมาเปิดช่องให้เขาเล่นในสิ่งที่เขาถนัดอ่ะอันนี้สล็อตนี่คือขึ้นชื่อเรื่อง pressing อยู่แล้วนะครับแล้วเขาตั้งกระดาน pressing เลยไม่เห็นนะสูตรแบบเฟนูดเลยข้างหน้า4ตัวนะครับซาร่าโซบอสโซไลโจต้าดีอาร์เนี่ยไล่บี pressing นะครับคุณจ่ายขึ้นมาจากหลังได้เนี่ยคุณเจอแม็กอลิเตอร์กาเวนแบกชั้น2เนี่ยวิ่งเข้ามาตัดบอลเนี่ยนะครับจากหลังไปกลางก็ยากแล้วกลางแม่งไม่ใช่ตัวบิวบอลอีกนะครับมึงเจอกาเวนแบกแม็กอลิเตอร์ตัดบอลเนี่ยแล้วเขาอยู่ข้างหน้ากัน4ตัวเขาเลือกจ่ายได้เลยนะครับจะให้ใครทำเกมแล้วเขาเลือกจ่ายไปซาร่า2เม็ดแม่งได้มา2ประตูเลยนะครับจ่ายเปิดเข้ามาให้ดิอาร์ตมงลูกนึงจ่ายเข้ามาดิอาร์ตยิงลูกนึงนะครับอีกรอบนึงเขาก็เลือกจ่ายให้โซบอสไลไงใช่ไหมแล้วก็จ่ายให้ซาร่ายิงแม่งคือแผนที่เขาใช้ที่เฟนูดเลยลูกเนี้ยเกมเนี้ยนะครับคุณไปเล่นให้มันเข้าแผนเขาเองนะครับก็เลยเรียบร้อย 3-0 นะครับ 3-0 เสร็จปุ๊บอ่ะก็ยังเป็นลิเวอร์พูลยังบุกต่ออีกนะไม่ใช่บุกด้วยลิเวอร์พูลไม่ได้บุกด้วยนะผมพูดจริงๆนะลิเวอร์พูลก็แค่รอให้แมนยูเสียบอลตรงกลางแล้วก็โชว์จ่ายบอลน่ะมีอยู่ลูกนึงแม่งสวยมากเลยแล้วผมรู้สึกว่าแม่ง outclass จริงแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่แท็กติกอย่างเดียวนะแต่มันคือคุณภาพการเล่นด้วยแมนยูอ่ะช่วงบุกได้ จ่ายบอลกันแดนบนแม่งก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับแม่งจ่ายบอลสะดุดมันไม่ใช่ว่าจ่ายบอลเสียนะแต่จ่ายบอลเสร็จปุ๊บกว่าจะไปเล่นต่อได้มันเสียเวลาไปประมาณครึ่งวินาทีอ่ะให้ลิเวอร์พูลเขาป้องกันได้นะครับแต่ลิเวอร์พูลแม่งจ่ายบอลกันอ่ะแมนยูแม่งเป็นลิงชิงบอลเลยมีอยู่ช็อตนึงอ่ะที่แม่งยืนกันอยู่4ตัวเป็นสี่เหลี่ยมแบบข้าวหลามตัดอ่ะนะครับแล้วแมนยูแม่งก็วิ่งมาไล่เขาก็เคาะไปเคาะมาแม่งวิ่งกันอยู่ในวงอ่ะเห็นแล้วแม่งอย่างตลกอ่ะใช่ไหมนะครับที่เขายืนกันสั้นๆล้อมวงกันน่ะแล้วก็เคาะไปเคาะมาจ่ายไปจ่ายมาสั้นๆน่ะนักเตะแมนยูแม่งก็ไล่ไล่ไล่กันนะครับหาบอลไม่เจอจนเขาจะเข้าทำอ่ะและจบสกอร์ไม่ได้ถึงจะแย่งบอลมาได้นะครับจากนั้นหลังจากช็อตเนี้ยลิเวอร์พูลก็ผ่อนเกมแล้วนะครับให้แมนยูได้บุกบ้างนะครับแต่ว่าวิธีการผ่อนเกมของลิเวอร์พูลอ่ะมันก็อย่างที่เราพูดกันเกมเบรนท์ฟอร์ดบางที่คนเบื่อแต่ผมว่าดีนะผมชอบนะผมเป็นคนชอบบอล balance อยู่แล้วนะครับไม่ได้ชอบแบบบ้าบุกจนเกินไปหรือแบบรับแบบโอ้โหรอโดนอ่ะเขาผ่อนแต่ก็โอเคไม่ประมาทถูกไหมเกมรับก็ยังเหนียวแน่นถ้าเราสังเกตอ่ะลิเวอร์พูลอ่ะจะเริ่มเปลี่ยนตัวนาทีที่ 66 แล้วนะเอาโคดี้กักโปลงมาแทนหลุยส์ดิอาร์ใช่ไหมพักชัดเจนอยู่แล้วนะครับเขาไม่แคร์ด้วยมึงจะแฮตทริกไม่แฮตทริกนะครับกูเล่นเกมยาวทั้งฤดูกาลพอเริ่มเปลี่ยนตัวเราก็รู้แล้วเกมมันเริ่มผ่อนแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็เริ่มเล่นเหนื่อยขึ้นแมนยูก็มีโอกาสทำเกมนะซึ่งก็มาจากริมเส้นซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกกับแมนยูนะว่าถ้าคุณจะมาเล่นอย่างเงี้ยมาเล่นบิวบอลสู้อ่ะลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยช่วงแรกๆที่มันยังพอได้อยู่ที่ลิเวอร์พูลเกม pressing มันยังตัดคุณไม่ได้เยอะนะครับสู้แบบเอาอามัดลงมาดีกว่าเพราะอามัดอะฟอร์มปัจจุบันน่ะมันกระชากลากเลื้อยเวลาเลี้ยงกินตัวดีกว่าแรดฟอร์ดแต่ถ้าคุณใช้แรดฟอร์ดคุณต้องมาเล่นแบบรับสวนกลับอะใช้ speed วิ่งไล่ไอ้นะผมว่าแรดฟอร์ดดีกว่าอามัดถูกไหมแรดฟอร์ดกานาโชเนี่ย speed ดีกว่าอามัดแต่ถ้าเลี้ยงกินตัวยังไงอามัดก็ดีกว่าถ้าเราดูครึ่งแรกที่แมนยูพอมีโอกาสหรือเนี่ยช่วงลิเวอร์พูลผ่อนเกมเนี่ยก่อนที่อามัดจะลงอ่ะมันมีโอกาสกันนะกานาโชได้เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็จ่ายแบบจ่ายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยที่ผมบอกคุณภาพมันไม่ใช่แค่แท็กติกนะแต่คุณภาพการเล่นเกมลุกแม่งก็ต่างกันอ่ะมีลูกนึงแม่งงงมากเลยกานาโชสาเลี้ยงหลุดเข้าไปเลยนะไม่ได้หลุดหรอกแต่ว่ามีมุมได้เปิดแล้วอ่ะมุมเปิดแล้วข้างในมีตัวอยู่มีเซิร์กซีอยู่ใช่ไหมแถว2มีบูโน่อยู่นะครับแม่งหักออกไปเลยยิ่งกว่าแถว2เลยอ่ะแม่งไปหาใครไม่รู้เลยเห็นลูกนั้นแล้วอะไรของมึงวะส่วนแรดฟอร์ดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับได้แต่เลี้ยงวนไปวนมาซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันควรจะเอาการ์นาโชซ้ายอามัดขวาอย่างน้อยจังหวะแบบนี้แม่งลากตัดได้ลองยิงได้ลุ้นหน่อยนะครับมันไม่ได้ใช้จุดเด่นของผู้เล่นให้เกิดประโยชน์จากนั้นลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวพักอีกแล้วนะครับเอาดาวิดนูนเยสลงแทนโจต้าแล้วก็คอนเนอร์แบร์รี่ลงแทนอาโน แมนยูก็เอาแฮร์รี่แม็กควายลงแทนเดลิกนะครับเพราะเหมือนจะเจ็บนิดนึงนะครับแล้วก็เอาอามัดลงแทนกานาโชซึ่งเอาอามัดลงแทนกานาโชนะครับไม่เอาอามัดลงแทนแรดฟอร์ดงงเลยทีนี้งงไหมแฟนแมนยูนะครับกานาโชถึงมันยังไม่มีประโยชน์มากนะแต่ผมว่ามีประโยชน์กว่าแรดฟอร์ดอะนะครับและถ้าให้เขากลับไปเล่นทางซ้ายอะคือโจซัวเซิร์กซีเนี่ยเป็นกองหน้าที่ไม่ได้เด่นในเรื่องของการเข้าชาร์จประตูอยู่แล้วนะครับโอกาสที่เข้าชาร์จมีอยู่2ครั้งครั้งแรกคือลูกโหม่งซึ่งก็โหม่งไม่ดีโหม่งไปตรงตัวอลิสันเบเกอร์ส่วนอีกลูกหนึ่งคือเปิดไปแล้วก็เข้าชาร์จแม่งไม่ได้เข้าประตูด้วยอ่ะแม่งเป็นเส้นขนานด้านข้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะเพิ่มปีกที่จบสกอร์ได้อย่างน้อยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับและลูก cross ให้แบ็คเขาทำไปนะครับเพิ่มตัวหน่อยเพิ่มตัวบุกหน่อยนะครับแม่งถ้าเอากานาโชไปซ้ายอย่างน้อยแม่งมีลูกลากตัดยิงแน่มีทางขวาก็มีอามัดนะครับและลูกที่ได้เปิดอ่ะแล้วก็ เซิร์กซีได้หม่งอ่ะแม่งก็เพราะโรเบอร์สันประมาทด้วยนะเจอไอ้โทบี้คอยเยอร์แม่งไปสกรีนไว้นะครับไปขวางไว้โรเบอร์สันมันก็ยืนไปดินะครับแมนยูก็โยนนะครับแล้วก็เซิร์กซีได้หม่งใช่ไหมมีอยู่ประมาณนี้โอกาสดีๆของแมนยูนะครับอย่างที่บอกคือมีเซิร์กซีจะเข้าฮอสซึ่งก็ไม่ดีใช่ไหมเข้าฮอสเสาไกลแม่งโดนผิดเหลี่ยมแบบไม่ได้ตรงกรอบประตูเลยนะไม่ได้ออกหลังด้วยนะครับแล้วก็มีเซิร์กซีหม่งแล้วก็มีเนี่ยลิซันโดตีลังกานะครับซึ่งก็ผากไปนะครับแล้วสักพักเราก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลก็จะเล่นปิดเกมแบบแท้จริงนะครับครองบอลสบายๆนะครับปิดเกมยิ่งเอาซิมิคัสลงแทนโรเบอร์สันนี่แม่งชัดเลยนะครับปิดเกมแมนยูก็ถอดใจเหมือนกันนะเอาอีริกเซนลงมาแทนโจซัวเซ็กซี่นะครับก็คงแบบไว้ว่ากันเกมหน้าเรียบร้อยถ้าเราดูเนี่ยอาร์เน่สล็อตนี่ไม่ประมาทเลยนะคืออะไรแม้จะเปลี่ยนตัวพักแต่ถ้าเราสังเกตนะครับเขาไม่เปลี่ยนแดนกลางพักเลยนะกาเวนแบกแม็กอลิเตอร์โซโบสไลต้องอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะแม่งทำให้เกมยังได้เปรียบแมนยูอยู่ถึงผ่อนไปแล้วก็เหอะนะครับแต่ถ้าจะเร่งอีกรอบอ่ะจะบี้อีกรอบแม่งก็ทำได้อ่ะสมมติไอ้ช่วงผ่อนแมนยูได้คืนสักลูกนึงอ่ะผมว่าแม่งมีบี้ตรงกลางอีกรอบอ่ะจริงนะครับอยากรู้ทำไมโซโบไม่ยิงจังหวะนั้นเอาชัวร์ไงนะครับเอาชัวร์ไงช็อตที่แบลลี่จ่ายมาให้ใช่ไหมมันมีตัวขวางอยู่ด้วยแม่งก็จะล็อกให้ชัวร์นะครับก็เรียบร้อยนะครับเอาคาร์ดจริงๆวันนี้ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ด้วยนะเพราะ1มันเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด2เทนฮากมันน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสล็อตเป็นยังไงนะครับแต่คุณประมาทคุณคิดว่าเนี่ยไม่ใช่เจอร์เก้นคล็อปนี่คืออาร์เน่สล็อตแต่คุณก็ลืมว่าทีมนี้ชุดนี้มันก็คือทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ศักยภาพเขาเหนือกว่าทีมคุณนะครับถ้าจะเล่นบิวบอลแบบนี้ถูกปะล่ะ